โอ้ my โอ้เอาไปดิ โอ้นี่มัน The Empress นี่นา จุ๊บปุ๊บปุ๊บปิ๊บ นั่นไง อืม What the hell bro โอ้โหกำลังจะพิมพ์ซะแล้วมาเป็นรอยนูนเฉยงง
เป็นใครไม่ได้เนาะนอกจากผมเองนะครับไม่เป๊ะจริงๆ นี่คือ Padsmith Blue Empress นะครับกล่องก็มาสไตล์เดิมเนาะเรียบๆดูดีมากๆนะครับกางออกมาวางกับโต๊ะเนี่ยเรียบไม่มีขอบเด้งเลยนะครับซึ่งก็แน่นอนมันคือ glass pad เนาะซึ่งเจ้าตัว Blue Empress เนี่ยออกมาแค่ขนาดเดียวนะครับนั่นคือ สี่ร้อยเก้าสิบคูณสี่ร้อยยี่สิบมิลลิเมตรนะจะเป็นไซส์เดียวกับ Artisan เอ็กซ์ แอล เลยนะครับแล้วก็ตัวนี้เนี่ยถ้าคุณรู้สึกว่าเอ้ยหน้าตามันคุ้นๆนะไม่ต้องแปลกใจไปนะมันคือ The Empress ที่เปลี่ยนสีนั่นแหละแต่ไม่ใช่แค่ recolor แล้วเอามาขายย้อมแมวเขามีการเปลี่ยนผิวข้างบนด้วยเนาะซึ่งเรื่องของสีเนี่ยเปลี่ยนจากโทนสีม่วงมาเป็นโทนสีฟ้าแบบนี้ก็จะสวยไปอีกแบบนึงนะแต่ส่วนตัวผมชอบสีแบบเดิมมากกว่านะครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ยมันจะดูคมชัดมากกว่าเดิมไม่รู้ผมคิดไปเองหรือเปล่านะครับแล้วก็ layer ต่างๆเนี่ยพอมองลงไปแล้วมันจะดูเคลียร์กว่าดูชัดกว่าเนาะส่วนที่เป็นสีขาวก็จะดูขาวมากกว่าไม่ได้ออกขาวเหลืองๆเหมือนรุ่นแรกนะครับแล้วก็ตัว layer ข้างบนเนี่ยมันจะมีความเป็น glitter มีความแบบวิบวับวิบวับมากกว่ารุ่นแรกด้วยนะครับซึ่งทำให้โดยรวมเนี่ยผมว่ามันดูดีขึ้นนะแล้วตัวลวดลายเนี่ยก็เป็นลวดลายเดิมนะครับออกแบบโดยคอนราดี้คนดีคนเดิมเลยนะครับอาจจะมีแค่ตัวบริเวณโลโก้บริเวณมุมขวาล่างเนี่ยที่ดูมีขนาดเล็กลงในส่วนของความหนาเนี่ยก็จะหนาอยู่ราว สี่จุดสาม มิลลิเมตรนะครับก็คือบางลงเนาะเมื่อเทียบกับรุ่นแรกอย่าง The Empress นะครับซึ่งถ้ามองจากด้านข้างเนี่ย layer ทุกอย่างมันก็จะเหมือนเดิมเลยเนาะมี layer ความเป็น glass layer ที่มันเป็นงาน art ข้างในมั้งแล้วก็เป็นตัว base ข้างล่างนะครับแล้วก็ถ้าดูไม่ผิดเนี่ยจะเป็นแค่ตัว base ข้างล่างนะครับที่มีความบางลงเล็กน้อยเนาะก็เลยมีความหนาที่ต่างกันนะครับแล้วก็ตัวขอบข้างเนี่ยก็เหมือนเดิมเช่นกันเหลามาดีเหมือนเดิมเลยเนียนเหมือนเดิมนะครับเอานิ้วลูบเล่นเนี่ยก็ยังฟินเหมือนเดิมแล้วเวลาใช้งานก็ไม่ได้รู้สึกติดขัดอะไรในบริเวณแขนเลยเนาะในส่วนของฐานแล้วก็การยึดเกาะเนี่ยเขาก็ใช้วัสดุเหมือนเดิมนะครับซึ่งเขาเรียกมันว่า Superior Anti Slip Silicone Base นั่นเองครับซึ่งเอาจริงๆมันก็เหมือนรุ่นแรกเลยนะแต่รุ่นแรกผมไม่เจอปัญหาอาการพองๆแบบนี้นะครับแล้วก็ค่อนข้างจะน่าตกใจนะครับไม่คิดว่าจะเจอแจ็คพอตแบบนี้จาก Padsmith เนาะแต่ก็เป็นว่าตอนนี้เขาน่าจะกำลังแก้ไขปัญหานี้อยู่นะครับแล้วก็โชคดีที่ปัญหานี้เนี่ยมันมาเกิดบน glass pad นะครับเพราะว่าเนื่องด้วยน้ำหนักมันค่อนข้างเยอะมันหนักอยู่ประมาณ หนึ่งจุดแปด กิโลนะเพราะฉะนั้นเนี่ยไอความพองนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้รบกวนอะไรเลยเพราะมันแผ่นแม่งหนักนะครับมันกดลงไปอยู่แล้วเนาะรวมถึงการยึดเกาะด้วยเนี่ยน้ำหนักประมาณนี้หนึบอยู่แล้วนะครับไม่ขยับง่ายๆแน่นอนตั้งใจยังลำบากเลยถัดมาเรื่องของผิวเนี่ยนี่คือสิ่งหนึ่งที่มีการเปลี่ยนแปลงจากรุ่นแรกนะครับจากเดิมที่มีความเป็นกระจกม มากๆเลย ตัวนี้ก็กระจกแหละ แต่แบบมันจะมีความด้านนิดนึงนะครับ มี texture มากขึ้นนิดนึง ย้ำว่านิดนึงนะ ซึ่งเขาก็เรียกมันเหมือนเดิมนะว่ามันคือ multi layer micro texture glass surface นะครับ แล้วก็ตัว The Empress ตัวก่อนเนี่ยเขาบอกว่ามันคือ balance glass mousepad เนาะ ส่วนตัวใหม่นี้ Blue Empress เขาไปเรียกมันว่า speed glass mousepad นะครับ ซึ่งผมว่าไม่ไม่ไม่น่าใช่นะ ทั้งสองตัวมันเร็วทั้งคู่นะครับ มันคือ glass pad เนาะ แต่ Blue Empress เนี่ยผมว่ามันมี control ที่มากขึ้นนิดนึงนะครับ มากกว่าตัวก่อนนิดนึงนะ ย้ำว่านิดนึงจริงๆนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะบอกว่าตัวก่อน balance ตัวใหม่ speed เนี่ยไม่น่าใช่นะและเนื่องจากสิ่งนี้มันเป็น glass pad อยู่แล้วเนาะ ความเร็วมันสุดขั้วกันอยู่แล้วนะครับ มัน smooth แบบลื่นปืดอะเทียบกับใครก็ชนะหมดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยโดยรวมก็น่าจะเหมาะกับเกม pacing เร็วๆ มากกว่าเกม pacing ช้าๆนะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับความคุ้นชินของแต่ละคนด้วย และนี่คือสภาพที่ใช้งานมาประมาณอาทิตย์หนึ่งเนาะ ก็ไม่ได้มีความแตกต่างอะไรเลยแม้แต่จุดเดียวนะครับ ซึ่งก็น่าจะเป็นเพราะจุดเด่นของความเป็น glass pad นั่นแหละนะครับปัญหาเดียวที่เจอก็ยังเหมือนเดิมเลยนะครับ นั่นคือเวลาใช้ใช้อยู่เนี่ยมันชอบมีอะไรกระเสือกกระสนเข้าไปอยู่ใต้เมาส์ก็ไม่รู้นะครับ มันจะแบบคืดคืดคืดแล้วก็ยกขึ้นมาเอ๊ะมีอะไรหรือเปล่านะ ก็ไม่เจอพอลงไปใหม่แม่งดังอีกแบบวัดหลอนมาก ส่วนหนึ่งเราก็ไม่อยากให้เมาส์แผ่นเป็นรอยเนาะแต่อีกเรื่องหนึ่งก็คือมันเสียวฟันนั่นเองนะเพราะฉะนั้นเวลาใช้งานก็จะต้องมีผ้าไว้ข้างๆตลอดเนาะไว้ปัดฝุ่นไว้อะไรแบบนี้ และอีกส่วนก็คือตัวฐานเนี่ยผมว่าตัวก่อนมันดูติดมันเนี้ยบกว่านะครับตัวใหม่มันดูแบบบิดบิดเบี้ยวเบี้ยวหน่อยหรือเปล่าไม่แน่ใจ แล้วก็เขาแนะนำว่า glass pad นี้เนี่ยไม่ควรใช้คู่กับ mouse feet ที่เป็นวัสดุแข็งจัดๆนะครับ พวก sapphire feet glass feet อะไรพวกนี้เนี่ยไม่ควรเลยนะ เพราะมันมีโอกาสกระทบกระทั่งแล้วก็เกิดความร้าวฉานได้ค่อนข้างสูงนะครับ เป็นไปได้ก็เลี่ยงเนาะผมว่าเราคงไม่ได้ต้องการความลื่นอะไรขนาดนั้นนะนะโอเคสุดท้ายนี่คือเรื่องของราคานะครับ Padsmith Blue Empress ค่าตัวอยู่ที่ สามพันสามร้อยเก้าสิบ บาทนะครับก็ถ้าจะไม่ผิดเนี่ยจะแพงกว่าตัวแรกอยู่ประมาณ สี่ร้อย บาทเนาะซึ่งพูดกันตามตรงถ้าไม่นับเรื่องไอ้ defect ที่ฐานมันมีปัญหาเนี่ยผมชอบ performance ภาพรวมของ Blue Empress มากกว่าตัวแรกนะครับ feeling ตอนใช้สัมผัสที่เกิดขึ้นกับแขนผมชอบมากกว่า ภาพงาน art ดูเคลียร์มากกว่าดูสดมากกว่า แต่ผมชอบธีมสีแรกมากกว่าแค่นั้นเอง แล้วก็ส่วนตัวเนี่ยมองว่าราคาประมาณนี้ก็ make sense อยู่นะ ถ้าไม่มีปัญหาเรื่องตัวฐานเนี่ยก็ถือว่าดีเลยเนาะแล้วก็แน่นอนเนื่องจากของมันมีปัญหานะครับทางร้านที่นำเข้ามาขายอย่าง Micemod เนี่ยปัจจุบันเขาก็หยุดจำหน่ายตัวนี้อยู่นะครับรอทาง Padsmith แก้ไขปัญหานี้อยู่เนาะอาจจะสิ้นเดือนนี้หรือต้นเดือนหน้านะครับก็ไม่รู้ว่าคลิปนี้ลงตอนไหนเหมือนกันนะเอาเป็นว่าถ้าใครสนใจเจ้าตัว Blue Empress เนี่ยสามารถเข้าไปตามได้ที่หน้าเพจของทางร้าน Micemod นะครับว่าเขาจะเอากลับมาขายทีเมื่อไหร่อะเนาะหรือว่าถ้าใครสนใจ gaming gear อะไรสามารถเข้าไปดูได้ที่เว็บไซต์ micemod dot gg นะครับใครเข้าไปจะสั่งของอะไรอย่าลืมใส่โค้ดส่งฟรีเก้าเก้าสาธุด้วยหรือว่าร้าน Micemod ใน Shopee ก็ได้เช่นกันนะครับลิงก์ทุกอย่างผมทิ้งไว้ใน description เนาะโอเคทั้งหมดทั้งมวลในคลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละนะครับไปแล้วไปเร็วมาเร็วนะหวังว่าจะได้เจอกันใหม่ครับเจอกันครับทุกคน